สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามช่อง และก็ คุณผู้ชมทั่วไปนะครับ ซื้อกระติก มาหนึ่ง ก็เรียกอะไรนะหนึ่งกระติกนะหนึ่งอัน เพื่อที่จะเอามาใส่แบตนะ เนี่ยครับ ไปซื้อจากร้าน ทุกอย่างยี่สิบ แต่ใบนี้ร้อยยี่สิบนะครับ ความกว้างนี่ วัด สิบหกเซนพอดี ความยาวนี่ก็ ประมาณสามสิบ สามสิบเศษๆจะเอามาใส่แบตเตอรี่ครับคือถือว่าแบตเตอรี่ที่ซื้อมาตัวเนี้ย มันหนักแล้วก็ไม่มีที่หิ้วเลยเนาะ ก็เลยจะ modify เวลาจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะต้องยกเข้าไปในนี้ ว่าซื้อกระติกมาจะได้หิ้ว ใส่ลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้กระติกว่างตอนนี้ใส่แบตเตอรี่ลงไปแล้ว แล้วก็ปัญหาตามมาคือว่า มันจะปิดฝาไม่ได้ครับทีนี้ ตอนแรกคิดว่า มันจะสูงเหลือสักสองนิ้วนะ ก็จะได้ใส่ Control Charger หรือ Power Inverter นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ได้เลย ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ โดยการ เอาฝาออกครับ ไม่งั้นมันจะ หิ้วไม่ได้ด้วยปิดก็ไม่ได้นะ ต้องเอาฝาออก เอาฝานี่ออกมาครับ แล้วเราก็จะหิ้วได้ทีนี้ และปัญหาก็ตามมาอีกครับเพราะว่า เวลาหิ้วแล้วเนี่ยน้ำหนักแบตเตอรี่มันหนัก ไอ้ตัวเนี้ยเป็นของราคาถูก จะหิ้วเดี๋ยวจะหักแน่นอน ก็เลยเดี๋ยวอนาคตนี่จะเอา ไม้มาดามตรงนี้นะครับ ถึงจะปิดได้แค่นี้ก็ยังโอเคนะ ได้อยู่ ส่วน ตัว สองตัวนี้กะว่าจะเอา power inverter เนี่ย มาไว้ข้างบนนี้ครับ เดี๋ยวจะติดกาว จะติดกาว แล้วก็ต่อแบตเตอรี่เข้ากับ ทางนี้ เวลาที่จะ แปลงไฟเป็นไฟบ้านนะครับ ส่วน ตัวนี้ ก็ จะติดตั้งไว้ตรงนี้ครับ ติดกาว จะติดกาวแล้วก็เจาะน็อต เจาะน็อตสี่ตัวตรงนี้ครับ ก็จะได้เป็นชุด power box อีกแบบนึงครับ ที่จะสามารถที่หิ้ว ขึ้นลงจากรถที่เราติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ไว้ ที่บนหลังคาเต็นท์ เต็นท์หลังคารถยนต์นะครับ อยู่ตรงนี้เหมาะ แล้วก็เจาะ เวลาต่อสายก็ต่อด้านล่างแล้วก็เดี๋ยว จะทำเป็นสวิตช์นะ ปิดเปิดตรงนี้ไปเลย จะทำเป็นสวิตช์ สำหรับปิดเปิด ไฟนะ จากแผงโซล่าเซลล์แล้วก็จากแบต จะเข้ามาที่ตัว Control Charger ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอากาวติดให้คร่าวๆดูก่อนนะครับ ครับ ติดกาวแล้วนะ เดี๋ยวลอกออก แล้วก็เอาไปติดกัน ติดให้ ช่อง ยู เอส บี อยู่ด้านบนนะครับ จะติดลักษณะนี้ให้ชิด ขอบบน ส่วน ข้างใต้นี่ ต่อไปจะเจาะ ตรงนี้เป็นรูเพื่อที่จะ มาต่อด้านล่างนะครับ จะร้อยเข้ามาในกระติกเนี่ยแล้วก็ออกมาด้านนี้ครับ สายจะได้ไม่ระโยงระยาง ตรงนี้เราก็ติดให้มันอยู่ในช่วงนี้ไปเลย ก็สวยงาม แบบนะครับ กาวนี่เป็นกาวสกอตเทปแดงนะ อืม พยายามกดอีกกาวติดให้ดีๆหน่อย โอ้ยหนักนะเนี่ยโอ้โหครับ จะต้องขันน็อตอีกสี่มุมนะครับ ก็จะอยู่ พอดีครับ อ่าได้แล้ว ติดไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวขันน็อตสี่มุมยึดอีกทีอยู่เลยครับ ตอนนี้กาวติดไปแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ไว้ด้านบนเลยทีนี้ เราเปิดฝาก็ดีแล้วครับความร้อนเกิดแบตร้อนมันจะได้ไม่อบอยู่ในตู้เนาะ ในกระติกเนี่ยจะได้ระบายออกเนาะ ก็ท่าดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวก็ติดกาว power inverter อีกทีครับ ครับวิธีติดตั้งก็เราใส่กาวไปแล้วครับตรงนี้ ใส่กาวยึดไว้ กาว แดงนะครับมันก็จะติดแน่น วัดมุมให้ตรงที่เราวัดตรงนี้นะ แล้วก็ให้ โอ้โห อย่างนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็วาง ก็จะได้มุมพอดีตรงนี้นะ อ่า แน่นปัก กาวเหลือหน่อย โดยรวมแล้วแข็งนะครับ เบี่ยงนิด ก็โอเค เวลาหิ้วก็พอดี เวลาจะใช้หิ้วขึ้นไปใช้บนรถก็สะดวก ยังไงก็ไม่หลุดนะ หนึบเลยนะ กาวนี้ติดทนดีจริง เนี่ยครับชุด กล่องก็เรียกกล่อง ถ้าขันน็อตอีกทีหนึ่งนี่ก็อยู่แล้วนะ แต่ถ้าขันน็อตจะได้แน่นขึ้นกับเวลาเดินไปชนไป เตะอะไรเข้าเนาะ ต่อไปก็จะ เจาะรู ด้านเนี้ย เพื่อที่จะ ต่อ ต่อสายตรงนี้ครับออกมา พอตรงนี้จะขันน็อตออกมาแล้วก็ เป็นช่วงต่อครับ ด้านใต้นี่ เนี่ย ต่อไปจะเอาโซล่าเซลล์เข้าทางนี้นะ แบตเตอรี่ นี่ไฟออกไปใช้นะ เดี๋ยวจะต้องทำเจาะรูอีกทีครับ ไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ วันนี้แค่ติดกาวไว้ก่อนครับ โอเคนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หน่อยครับ นี่แหละ powerbox ก็มีที่หิ้วด้วยครับ เดี๋ยวจะหาไม้มาดามเอา ถ้าไม้ดามปุ๊บอาจจะไว้แค่นี้ก็ได้ครับเพราะตรงนี้มันจะมี ความหนาขึ้นมาอีก คันไว้ก่อนเวลาหิ้วมันจะได้ ไม่โก่งตัวแล้วมันจะหักมาตรงนี้มัน บางมาก ถ้าดามไม้แล้วหรือดามเหล็กนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับเราใช้งาน นะ โอเคนะครับสวัสดีครับ